ง ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ครั้งนี้นะคะก็จะไม่ค่อยภาพจะไม่ค่อยสั่นมาก ชมกันค่ะนี่ค่ะนี่เดินอยู่นะคะ ริมถนนหัวถนนเขาเรียกถนนเส้นนี้นะคะเขาเรียกถนนแจ้งวัฒนะค่ะ แล้วก็เป็นหัวถนนแจ้งวัฒนะก็คือหัวถนนปากเกร็ดนะคะเพราะมันสิ้นสุดนะคะถนนแจ้งวัฒนะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเข้าไปซื้อแกงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยออกมานั่งนะคะที่ท่าน้ำปากเกร็ดดีไหม ชีวิตประจำวันท่องกะเที่ยวค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะเข้าไปฟังเพลงนะคะฟังเพลงกันหน่อยก่อนที่จะถูกลบค่ะ มันโดนลบแน่ๆแล้วค่ะเพราะมันติดลิขสิทธิ์ ระหว่างที่ไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเนาะก็ ต้องเข้าใจนะ ก็เลย ร้องเพลง entertain เพื่อนๆมา เพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปทางวัดบ่อนะคะเหมือนเดิมค่ะ นะคะเพื่อจะไปซื้อแกงร้านนั้น แกงร้านนั้นอร่อยเนาะ แหมอยากให้เพื่อนๆชิมจังเลย ไปค่ะนี่ค่ะมาถึงวัดบ่อแล้วค่ะเดี๋ยวแวะนะคะหย่อนตู้ทำบุญนิดนึงอ่ะเรามาทำบุญวัดบ่ออีกเหมือนเดิม จะเดินเข้าไปสู่นะคะตลาดด้านใน เพื่อจะไปซื้อกับข้าว แกงเขาอร่อยค่ะเพราะเขาทำใหม่ๆ มันไม่เหมือนตามนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยย่านเนี้ยย่านตลาดเนี่ยเขาจะทำตั้งแต่ตี 3ตี 4อะไรแบบนี้นะแกงมันบูดเร็วนี่นะคะมาแล้วค่ะวัดบ่อ เดี๋ยวแวะทำบุญก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเพิ่มกะเที่ยวก็ได้บุญด้วยนะ เมื่อวานนี้ทำบุญ นี่ล่ะที่เรียกทำบุญท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆค่ะร่วมทำบุญท้าวเวสสุวรรณนะคะเพื่อนๆค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอ้ยจริงๆเลย ล็อกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะขอห้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลและมรรคผลที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ ขอถวายแด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บิดามารดาคุณครูอาจารย์ และเพื่อนๆทั้งหลาย ให้ได้รับบุญกันไปนะคะ มาต่อกันค่ะ เห็นรู้ไหมนี่ไง เห็นเราไป <chuckles> วัดบ่อเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆจะเข้ามาทำบุญนะคะ ดูสิคะบรรยากาศนะคะ โล่งสวยนะคะ จริงๆแล้วการทำบุญเนี่ย ถ้าเข้ามาแล้วรู้สึกสบายใจเนี่ยนะ บอกได้เลยนะคะ โอกาสที่จะมาบ่อยๆเนี่ยมันมีเยอะ แล้วจริงๆ <chuckles> พูดตรงๆท่องกะเที่ยวก็ห่างวัดมานาน พอมาไลฟ์สดเนี่ยนะคะ ก็เริ่มที่จะ มีการเข้าวัดเข้าวาแล้วดูบรรยากาศนะคะ เห็นไหม มาชมของสวยๆงามๆกันอีกนะคะ ก่อนที่จะเข้าตลาดนะ เราจะไปซื้อกับข้าว โอ้ยเพื่อนๆดูนี่ นี่ ไม่เคยหยุดให้ดูตรงนี้เลย เห็นไหมคะเพื่อนๆขา วัดบ่อค่ะวัด